สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ วันนี้มีรถดีๆ มานำเสนออีกแล้วครับ คันนี้เป็นเจ้า ฮอนด้าแอคคอด ครับ คันนี้นะครับ เจ้าของลงรายละเอียดไว้ไม่เยอะนะครับ แต่เจ้าของขอเสนอขายในราคาเพียง 45,000 บาทเท่านั้นครับ ใครหารถรุ่นนี้อยู่แนะนำคันนี้เลยครับ เอกสารครบพร้อมโอนครับผม สีสวย เจ้าของรถบอกตรงปกแน่นอนครับ มาดูแล้วไม่ผิดหวังครับ คันนี้นะครับ ภายในสะอาดสีสันด้านนอกสวยงามเครื่องแห้งๆครับ ใครหาอยู่สามารถโทรไปพูดคุยกับพี่เจ้าของรถได้เลยนะครับ ผมจะลงเบอร์โทรไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ สามารถโทรคุยกับเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ